แล้วก็อันนี้จะเป็น delay time delay ตรงนี้จะเป็นการ delay เพื่อทำปฏิกิริยาระหว่างกรดกับด่างก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะทำการกลั่นเนาะ ตรงนี้สามารถปิดตั้งค่าได้หรือว่าจะตั้งไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ tube เป็น tube drain ก็คือในกรณีที่มี guest bead ตรงนี้จะแนะนำให้ปิดไว้ เพราะว่าเขาก็จะดูดไอตัวเม็ด bead เข้าไปในท่อ มันก็จะเกิดการอุดตันค่ะ แต่ตรงนี้สามารถกด off ได้ off แล้วก็ทิ้งภายนอกแทนค่ะ อันนี้ปกติ on อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ปกติคือเดนลงถังเลย
โอเค ส่วนตัว boric ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ใส่ถังไว้ก็ปิดแล้วเติมด้านนอกก็ได้ค่ะ หรือว่าจะตั้งตรงนี้เป็น 30 ml ไว้ก็ได้ตั้งเนาะ
ตั้งเลย
30 ml steam 100% นะคะ แล้วก็กด confirm ค่ะ ก็สำหรับการใช้งานนะคะ เราก็จะเลือกโปรแกรมที่เราทำการตั้งค่าไว้เมื่อกี้ก็คือ Standard 1 โปรแกรมก็จะแสดงการทำงานของเครื่องแต่ละ step โดยเรานำ flask เปล่ามาใส่ แล้วก็นำตัวอย่างใส่เครื่องนะคะ เขาก็จะพอเรากด start ปุ๊บ เขาก็จะเริ่มทำการ add boric 30 ml พอเขา add เสร็จแล้วจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกทางด้านบนนะคะ แล้วก็เติมน้ำ 80 ml add alkaline แล้วก็ delay 5 นาทีค่ะ แล้วก็ steam 100% กลั่น 300 วินาที แล้วก็พอเขากลั่นเสร็จครบเวลาปุ๊บ ตรงนี้ค่ะจะมีเวลาโชว์เขาดาวลงนะคะเขาดาว แล้วก็เขาก็จะ tube drain ลง waste ค่ะ อันนี้จะเป็นโปรแกรมการใช้งานเครื่องหน้าจอหลักนะคะ โหมด manual อันนี้ก็จะมี steam add น้ำ add boric add ด่างค่ะในแต่ละฟังก์ชันเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรากดนะเขาก็จะขึ้นเฉพาะปุ่มที่เรากดเลือกเป็นสีน้ำเงิน ปุ่มอื่นเนี่ยจะไม่สามารถกดได้ ก็ถ้าต้องการหยุดก็คือกดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง การ steam เนี่ยจะเป็นกรณีที่เราจะทำการกลั่นแล้วเราเกิดทิ้งตัวเครื่องไว้สักพักหนึ่งอะหม้อต้มเขาจะเย็นลงค่ะ ก็ลองกด steam เพื่อ warm หม้อต้มอีกทีก็ได้ก่อนที่จะเริ่มกลั่นตัวอย่างนะคะ ส่วนการ add น้ำตรงนี้จะเป็นในกรณีที่เราทำการยกสายขึ้นหรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ เพราะว่าภายในท่อมันจะเกิดฟองอากาศ ตรงนี้เราก็จะทำการ add มา แล้วก็กดไปเขาก็จะทำการเติมน้ำแล้วก็ไล่อากาศภายในท่อจนน้ำเติมไปในท่อจนเสร็จนะคะ โอเคประมาณนี้ตัวบอริกก็เหมือนกันนะคะแล้วก็ตัว alkaline ก็เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะส่วนตัวถังเนี่ยแนะนำให้ทำความสะอาดล้างทำความสะอาดเดือนละ1ครั้ง อย่างเช่นน้ำหรือว่าด่างเนี้ยเรามันเป็นความจริงตรงนี้จะมีแบบ auto clean เมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปนะคะ แล้วก็มีส่วนของ tube drain ในกรณีที่มีตัวสารเนี่ยค้างอยู่ในท่อ เราก็สามารถกด tube drain เพื่อให้เขาเนี่ยทำการดูดลงถัง waste ได้อัตโนมัตินะคะ ตัว drain ตรงนี้เขาจะอาศัยหลักการของไอน้ำของหม้อต้ม ถ้าหม้อต้มไม่ร้อนเขาก็จะไม่ทำการ drain ให้ค่ะ ก็จะเห็นว่าเขาไม่ดูดใช่ ก็เราจะกด steam ก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเปิดเครื่องมาใหม่ๆตอนเช้าเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีเพื่อ warm หม้อต้ม แต่ถ้าสมมติว่าตัวเครื่องหม้อต้มเนี่ยมันร้อนแล้วอะค่ะ ก็จะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะ เขาก็จะร้อนเลย แต่จริงๆก็เรากด stop ได้นะคะ เขาจะมีพวกเครื่องหมาย warning ต่างๆ ระดับตัวเลเวลสารก็เหมือนกัน ถ้าร้อนกว่านี้มันจะดูดไวค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นโปรแกรมสำหรับในส่วนของโหมด manual นะคะ ส่วนโปรแกรมที่เหลืออีก 4 โปรแกรมก็จะใช้งานเหมือนกันกับโปรแกรมที่ 1 ขึ้นอยู่กับการตั้งค่า method ค่ะ ส่วนของ setting ตรงนี้ก็คือการตั้งค่าพารามิเตอร์ที่หนูพูดไปเมื่อกี้แล้ว แล้วก็มีส่วนของ password ตรงนี้ค่ะ แต่ตรงนี้มัน on อยู่เนาะ ก็เดี๋ยวหนูกดปิดไว้ให้ ค่ะ ก็จะ off อ๋อ แต่ว่าเวลาเราเข้าตั้งค่าค่ะ จะต้องใส่รหัสอยู่ดี เพราะเขาป้องกันตรงนี้ด้วยค่ะ นอกจากว่าลูกค้าอาจจะเลือกว่าจะใช้รหัสล็อกอินครั้งแรก หรือว่าจะใช้รหัสสำหรับการแก้ไขโปรแกรม
งั้นก็
เป็นรหัสเข้าแอดมินน่าจะดีกว่าเนาะ
ใช่ รหัส ได้
ได้ ถ้าเกิดมีคนมาปิดรหัสตรงนี้จะเป็น 1 2 3 แต่ถ้ารหัสแอดมินสำหรับเข้าเครื่องจะเป็นเลข
อ่า
1 4 ตัว แต่ถ้ามีปัญหาการใช้งานเครื่องตรงไหนเดี๋ยวสามารถติดต่อหนูได้ตลอดเลยค่ะ
กรณีสมมตินะกรณี
ค่ะ